เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ รถปี 96 นะครับ Corolla Exsior รถสวยๆพร้อมใช้วิ่งทางไกลได้สบาย ขับดีวิ่งดีครับเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ภายในสะอาดกิ๊บๆภายนอกบอดี้ดีครับสีสันเดิมๆอาจจะมี ริ้วรอยกันบ้างครับตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างยังดีนุ่มนวลแอร์เย็นฉ่ำความร้อนนิ่งๆ วิ่งทางไกลได้สบาย เป็นรถบ้านแท้ๆครับเจ้าของขายเอง ชื่อตรงเล่ม เอกสารชุดโอนครบๆสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่พระราม2ชายทะเลครับ ราคา 39,000 บาท เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลย ภายในสภาพดีมากครับ กิบกิบเบาะหนังฟูๆสะอาดนิ่ง ไม่ขาดไม่โทรมเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ 39,000 บาท สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ